ด่วนเลยค่ะ มีน้องๆคนไหนที่อยากได้เขาสีขาวดำที่มีสร้อยอยู่ตรงกลางแบบนี้บ้างบอกเลยของชิ้นนี้สวยมากๆใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยจ้า และของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำทำยังไง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเด้อ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะน้องๆกับ map map นี้เขามาแจกของทุกวันเลยค่ะ และมีแต่ของสวยๆ ซึ่งของชิ้นนี้วิธีการรับก็คือน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้จนตัวเองเนี่ยมี point ทั้งหมด สองแสน point ในการยืน เอ เอฟ เค นะคะ ซึ่งหมายความว่าน้องๆไม่ต้องกังวลเลยหากเวลาน้องๆจะลดไม่ลดหรือว่าจะมีคนเหยียบปุ่มไม่เหยียบปุ่มนะคะ แค่ทำในการที่น้องๆยืนไปเรื่อยๆข้ามวันข้ามคืนยืนไปเลยค่ะ จนกว่าน้องๆนะคะจะมี point ทั้งหมด สองแสน นะคะน้องๆ ซึ่ง point เนี่ยเราสามารถเช็คได้นะคะ ด้านขวามือกด tab ดูได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้เรามี point เท่าไหร่แล้ว ใครที่อยากได้แนะนำให้มายืนตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเพราะของออกไปประมาณสิบกว่าชิ้นแล้วนะคะน้องๆแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้น รีบมาทำตอนนี้เลยเด้อ